แม่ แม่แม่ดู
อะไร
ป้าคนนั้นน่ะเขาจะข้ามถนนเขาข้ามไม่ได้
ข้ามไม่ได้เหรอเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ เขาเหมือน
เหมือนอาจจะมองไม่เห็นเนาะ
ไปช่วยเขาข้ามถนนหน่อย แม่จะได้ทำคอนเทนต์ช่วยคนด้วยไง
เอางั้นเหรอ
ใช่จะได้คอนเทนต์ด้วย ใจบุญได้บุญด้วย
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไป
เอ้าเจ้าดึงเขามายังไง
เอาเจ้าสิข้ามถนนข่อยย่านรถชนเจ้าน่ะแหม่เป็นอย่างมามันอยู่หน้าร้านข่อยได้นี่
เอ้าเขาไม่ได้ข้ามถนน
แล้วเจ้ามาอย่างสั้น
ข่อยมาหาผัวข่อย
มาถาผัว
เออ